พี่ครับพี่ <laughs> สวัสดีครับพี่ เออพี่แวะ แวะทานอาหารเกาหลีก่อนไหมครับ
อ๋อไม่แล้วครับไม่แล้วไม่เป็นไร
เออ ทานฟรีนะครับพี่
ฮะฟรี
ครับแต่ว่าพี่ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เอ้าพี่ สมัครสมาชิกแค่เก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ
เก้าสิบเก้าบาท สแกนได้ไหม
ได้ครับพี่
โอเค
นี่ครับ
โอเคเรียบร้อยนะไป
อ๋อเดี๋ยวครับพี่ คือ <laughs> สมาชิกเนี่ยใช้ได้อีกที ปีหน้าครับ
ฮะ พี่น่า
ครับ
เฮ้ยได้ไงอ่ะผมสแกนไปแล้วอ่ะผมจะกินตอนนี้อ่ะทำไมงั้นเอาเงินคืนมาเลย
เออพี่ใจเย็นก่อนนะครับ งั้นเอางี้ไหมพี่พี่จ่ายเพิ่มอีกเก้าสิบเก้าอัปเกรดระดับสมาชิกเป็นระดับ silver แค่เนี้ยพี่ก็สามารถทานได้ตามใจชอบเลยครับ
ระดับอะไรนะ
silver ครับ
คืออะไร silver
เป็นอีกเป็นระดับในการวัดเลเวลครับ
สามารถกินได้ตอนนี้เลยป่ะ
ตามใจชอบเลยครับพี่
อ๋อโอเคงั้นแบบนี้ก็ได้
จ่ายก่อนนะครับ
ครับ ระดับ silver
silver ครับ
อ๋อ รู้จักแต่ฟิลแฟนอ่ะ
เชิญเลยครับพี่
ไหน
พี่สามารถ
เอ๊ะร้านใหม่เหรอ เพิ่งเปิดใหม่เหรอ
ร้านเกาหลีครับ
ไม่ใช่เพิ่งเปิดใหม่เหรอไม่ไม่ใช่ร้านใหม่
ไม่เปิดได้สี่ห้าวันแล้วครับพี่
ก็เพิ่งเปิดใหม่ไงก็ถูกแล้ว
สี่ห้าวันแล้วครับ
โอ้อยู่ได้ไม่นานหรอกร้านมึงพูดถึง
เชิญเลยครับพี่ <laughs> นี่ครับ โต๊ะของคุณพี่ครับ
อ๋อแล้วไม่มีเก้าอี้เหรอ
เอ้า จะนั่งทานเหรอครับ
เอ้า นั่งทานดิไม่นั่งทานจะให้กูรับประทานยังไงวะ
<laughs> อ๋อถ้าลูกค้าจะนั่งทานที่เนี่ยผมแนะนำว่าให้จ่ายเพิ่มอีกเก้าสิบเก้านะครับเพื่ออัปเกรดเป็นระดับโกก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าชำระแล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมเก้าอี้แล้วก็ภาชนะมาให้ครับ
กูไม่กินละมึงเอาตังค์คืนมาแล้วกูไปละ
โอ้เดี๋ยวสิครับพี่พี่ไม่เสียดายเหรอครับพี่จ่ายมาตั้งสองครั้งแล้วนะครับอีกครั้งเดียวนะพี่นะ นะ
โอ้ เท่าไหร่
เก้าเก้าครับ
โอ้ กูนี่ปวดหัว อ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้แล้วก็ภาชนะมาให้นะครับ
อ่าด่วนเลยด่วนเลยเมื่อยขาเนี่ยเดินมายี่สิบกว่ากิโลแล้ว
นอนรอก่อนก็ได้ครับ
โอ้ไอ้นี่ ไม่สีอย่าเล่นอีก
อ่า ครบแล้วนะครับขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีแต่จานเปล่าอ่ะแล้วไหนอาหารอ่ะ
เอ้า ลูกค้าต้องการอาหารเพิ่มด้วยเหรอครับอ๋อถ้าอย่างนั้นลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มอีกเก้าสิบเก้านะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่ลูกค้าจะต้องอัปเกรดระดับสมาชิกเป็นแพลตินัมก่อนนะครับ
อะไรนะนี่กูยังต้องจ่ายเพิ่มเพื่อที่จะเอาอาหารอีกเหรอวะ
ครับ อ๋อเดี๋ยวสิครับ
ไม่คงไม่กินมันแล้วเว้ย
ใจเย็นก่อนครับนั่งก่อนครับ เออ คือพี่ไม่เสียดายเลยครับพี่จ่ายไปตั้งสามครั้งแล้วนะอีกครั้งเดียวก็จะได้กินแล้วเนี่ย
นี่ตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะ อันนี้รอบสามแล้วนะตั้งแต่เก้าอี้แล้วกูต้องจ่ายเพิ่มกูต้องจ่ายเพิ่มค่าอาหารอีก
มันเป็นระดับของสมาชิกนะครับ
ระดับอะไรนะ
แพลตินัมครับ
กูว่าเดี๋ยวก็มี diamond อ่ะใช่ไหมเดี๋ยวก็มีอ่าอะไรนะ conqueror อีก มาจ่ายก็จ่าย แม่ มึงอย่าผ่านร้านหน้าร้านกูนะมึงอ่ะ
พี่เปิดร้านอะไรครับ
กูคิดไปแล้วแต่กูยังไม่ได้เปิดมึงอย่าผ่านแล้วกัน
ครับรอสักครู่นะครับ
มาขนาดนี้กูต้องรอแล้วแหละ โอ้อะไรวะเดี๋ยวก็แพลตินัมเดี๋ยวก็อะไรโซเฟเชอร์อะไรของมันวะโอ้บ้าบอคอหอยทอด เฮ้ยน้อง น้อง มึงนั่นแหละ
ครับลูกค้า
ทำไมอาหารยังไม่มาอีกเนี่ยนี่หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยทำไมช้าจังวะ
อ๋อคือผมกำลังรอคิวล้างผักให้กับลูกค้าอยู่นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากรอก็เพียงแค่อัปเกรดสมาชิกลูกค้าก็จะ
เพิ่มอีกแค่เก้าสิบเก้าบาทมาเดี๋ยวกูสแกนให้
อ๋อไม่ใช่ครับอ่ะรอบนี้พี่ต้องหาลูกค้าให้กับทางร้านเพิ่มอีกเก้าคนครับถ้าหาหาได้ครบแล้วก็จะได้สิทธิ์นี้ทันทีเลยครับ
โอ้ยอร่อยมากเลยนะน้อง
เออทำไมไม่เอาค่ะ
ฟรีฟรีฟรี
เฮ้ยพี่เหรอ
ฟรีฟรีใช่ใช่ใช่ฟรี ระวังรถนะน้อง เป็นสมาชิกก่อนนะ